สวัสดีหลังฝนตกจ้านะคะ นี่ก็พามาดู เอ่อน้ำนะคะ วันนี้มีน้ำขัง ใน บิ่งนาแล้วเด้อจ้าบ้านฉันนะคะ <laughs> โอ้ยหลังจากที่แบบว่า เออร้อนมาตั้งหลายวันเนาะเมื่อเช้านี้ก็ฝนตกเย็น เออชุ่มฉ่ำเลยจ้านะคะ จะพามาดูบรรยากาศ ทุ่งนาหลังฝนตกนะจ๊ะเพื่อนๆ นู้นนะ มองเห็นแค่ไกลนั่นคุณพ่อบ้านกำลังไปหาจกปูเด้อจ้ะนะ เออ มันมีน้ำแล้วนะคะก็ก็วิ่ง ขึ้นมาเนาะ ข้างบนนะมาหาน้ำแหล่งใหม่ <laughs> กำลังหา ไม่รู้ว่าจะได้ไม่ได้นั่นนั่น แต่ว่าก็เห็นถือถุงแบ่ง ก็น่าจะมีปูแล้วนั่นน่ะ น่าจะได้หลายเนาะเห็น เดินไปเดินมา วนไปวนมาอยู่ตรงนั้นแหละ น่าจะได้อยู่ดอกปูนะวันนี้จะได้ กินลาบปูแน่นอนเลยเนี่ย อันที่จริงมันก็ตกแรงจนเจเอ้ย น้ำก็เต็มนั่นแหละเนาะตอนช่วงใหม่ๆ นะพอผ่านไปนี่เลย ผ่านไปชั่วโมงนึง โอ้ยน้ำก็แห้ง แห้งไอ้ยังไว้ เพราะว่า มันแล้งมานานแล้วเนาะ อืมมันยังไม่ทันน้ำยังไม่ทันอิ่มตัวเนาะ นี่เดินมาดู หน้าบ้านนะคะดอกแคหาหล่นดูวะ <laughs> นี่ ฝนตกชะดอกแคหล่นเลยล่ะจ้านะคะวันนี้ก็ พามา ดูนะจ้าว่าน้ำมีมากแค่ไหนเนาะ ตอนแรกก็โอ้ย ก็เต็มนี่แหละบิ่งนานั่น เออเอาไปเอามาก็ค่อยหายค่อยหาย <laughs> ก็ยังคลึ้มอยู่นะจ๊ะ ก็มีโอกาสก็น่าจะตกกลางวันอีกเนาะ นะคะก็เลย พามา ดูบรรยากาศนะคะหลังฝนตกจ้านะคะนี่ทางเข้าบ้านยายเฟื่องฟ้าจ้ะ ตกแค่นี้ก็ดีกันละแกเอ้ย บ่มีลม แรงไม่มีพายุจ้ะตกไอ้อย่างดีเลยตก เออ อย่างงามเลยล่ะจ้ะ แต่ว่าฟ้านั่นเด้อเชิงแรงนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ ตอนกลางวันบ่ายๆนะจะมีอีกเนาะเพราะว่า เอ่อ มันยังไม่ทันหมดเมฆหมดหมอกเลยนะ มืดครึ้มนะคะทางวันวันนี้อากาศเย็นสบายจ้ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมจ้ะ